สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการ Miracle Discovery นะครับรายการที่จะนำเอาสิ่งดีๆ ที่เราค้นพบนั้นมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และก็เพื่อความงามด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำเสนอในวันนี้นั้น เราค้นพบสิ่งที่จะทำให้หน้าขาวใสไม่ดำไม่หมองคล้ำสำหรับหลาย ๆ คนที่มีปัญหาตรงนี้นะครับลองถามคุณเหมาสิครับว่ามีปัญหาตรงนี้หรือเปล่า
แหมอาจารย์ วันนี้เป็นคำถามที่ตรงใจที่สุดเลยครับตั้งใจจะมาเรียนถามอาจารย์เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยเพราะเนื่องจากว่าปัญหาหน้าหมองคล้ำเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงปัญหาของสุภาพสตรีเท่านั้นเดี๋ยวนี้สุภาพบุรุษก็เริ่มมีความรู้สึกกังวลหน้าหมองคล้ำเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะบรรยากาศสมัยนี้แสงแดดจัดแล้วก็โดยเฉพาะผมเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดมาพอดีเจอแดดจัดๆอย่างนี้หน้าก็เลยหมองคล้ำอาจารย์ไม่ทราบอาจารย์มีอะไรแนะนำครับ
ครับ ไม่ยากเลยเราเริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
ครับ
ชื่อว่า Lyfe Facial Cleansing Cream ก็คือใช้ล้างหน้า
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของซานเบอรี่ เมื่อเราล้างหน้าด้วยตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรานั้นเนี่ยมีหน้าขาวขึ้นเขาบอกไว้อย่างนี้ครับ เขาบอกว่า ซานเบอรี่ตัวนี้นะครับจะช่วยฟื้นฟูกระบวนการเสริมสร้างผิวใหม่ให้เนียนละเอียดและมีสีผิวที่สดใสเสริมด้วยคุณสมบัติการต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นตัวเหตุทำให้หน้าเราเหี่ยวเนี่ยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ต่อต้านรังสี UVA และ UVB ได้ด้วยนี่คือตัวแรก
อืม ครับ
นะครับเอาละเมื่อเราล้างหน้าแล้วก็มีส่วนผสมซานเบอรี่ที่จะทำให้เราเนี่ยไม่มีการไปกระตุ้นสีผิวอะไรต่างๆแล้วเนี่ยยังไม่พอนะเราควรจะต้องเติมอีกนิดนึงก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ตัวที่2 ตัวนี้เป็น
คือ ครับ
brightening lotion ครับ brightening lotion เนี่ยเขาเขียนเอาไว้อย่างนี้ครับว่ามีส่วนผสมของ WITEBERRI PO นะฮะซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติปรับสมดุลกระบวนการการสร้างสีผิวให้ผิวหน้านั้นมีความขาวใสอย่างได้ผลแล้วก็ปลอดภัยถ้าเกิดเราใช้แล้วเนี่ยนะครับ WITEBERRI PO นั้นเนี่ยจะซึมซาบเข้าสู่ชั้นผิวหนังทำให้ผิวขาวสะอาดใสเนียนนุ่มชุ่มชื้นน่าสัมผัส นี่ล้างหน้าเสร็จแล้ว
ก็ตามด้วยโลชั่นอันนี้
ใช่ซึ่งเป็น
ครับ
brightening lotion ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า brightening
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้น ออกแดดหรือเปล่า
แน่นอนครับสมัยนี้เราหลีกเลี่ยงแดดไม่ได้ครับ
ถ้าออกแดดก็ต้องอันนี้เลยครับเป็น UV protection cream ปกป้องใบหน้าเราจากรังสี UV ซึ่งมีอยู่2ชนิดก็คือ A และ B
ครับ
เจ้ารังสีที่ว่าเนี่ยมันจะเข้าไปในผิวหนังของเราแล้วไปกระตุ้นเซลล์สร้างผิวซึ่งอยู่ข้างใน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเซลล์ผิวตัวนี้ขยันเหลือเกินเนี่ยเราก็จะมีสีผิวที่ดำแล้วก็หมองคล้ำเจ้ารังสีที่ว่าเนี่ยพอมันเข้าไปใต้ผิวหนังของเราเนี่ยมันไปกระตุ้นเซลล์ที่สร้างเม็ดสี
ครับ
ในที่สุดก็เลยทำให้ผิวของเราเนี่ยดำแล้วก็คล้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ Lyfe UV Protection Cream ซึ่งมี SPF 30 เนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้ปกป้องไม่ให้ไอ้เจ้ารังสีที่ว่านี้ไปกระตุ้นเซลล์ที่จะสร้างเม็ดสีของเรา
คือหลังจาก cleansing แล้วนะใช้ cleansing แล้วใช้โลชั่นแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ควรตกหมาตาย ต้องไม่ลืมที่จะป้องกันไม่ให้มันคล้ำขึ้น
ถูกต้องครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ดูกระบวนการกันสักนิดหนึ่งนะครับว่ากระบวนการที่หน้าตาของเรามันดำมันคล้ำมันเกิดฝ้าเกิดอะไรเป็นยังไงลองไปดูกันสิครับ
ครับผม ครับ ครับ
เห็นแล้วใช่ไหมว่าหน้าของคนเราเนี่ยถ้าเราต้องออกไปเผชิญแดดไปอะไรต่างๆเนี่ยมันหมองมันคล้ำได้เพราะฉะนั้นวันนี้
ครับ
Miracle Discovery จึงขอแนะนำ Lyfe 3 ชนิด
ครับ
Facial Cleansing Cream ทำความสะอาดใบหน้า
ขจัดเซลล์ที่เสื่อมออกไป
ถูกต้องแล้วก็
ครับ
Brightening Lotion
ครับ
เพื่อที่จะทำให้หน้านั้นขาวใส
ครับ
นะฮะแล้วก็จะต้องมี Lyfe UV Protection Cream ป้องกันไม่ให้แสง
กันแดด
UVA และ B นั้นเข้าไปกระตุ้นเซลล์สร้างเม็ดสีของเรา
ครบวงจร
ครบวงจรครับ
หน้าขาวสวยใสครับ
นี่นะครับคือสิ่งที่ Miracle Discovery ขอแนะนำในวันนี้นะครับวันนี้เราสองคนลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ